ครับผมกราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ทุ่งนาครับ วันนี้ก็มาเอาปลาเช่นเคยครับ มาใส่ไซนะครับ ก็เมื่อตอนเช้าคุณน้าก็มา มาปิดมาปิดไอ้น้ำที่นานะครับ ตอนนี้ปลาลง เริ่มทยอยลงกันเยอะเยอะแล้วครับ นี่สังเกตในนาน้ำเริ่มแห้งแล้วครับ แต่ก็ยังมีปลาอยู่นะครับนี่ เห็นไหม โอ้ปลา ทุ่งนาก็กว้างใหญ่ไพศาลครับวันนี้ ไป ก็ก่อเขื่อนใต้น้ำพุนมันก็สาวไว้กัน ปลามันลงเหรอ นี่ครับโอ้ มา อาจารย์ ผมเห็นใน ในนานี่เยอะมากเลยนะครับแต่นี้ต้องรอน้ำมันแห้ง โอ้โหดูดูดูเห็นไหม เห็นไหมครับ ปัดดูดูดู โอ้โห เยอะครับเยอะครับนี่ครับกระเพื่อมหมดเลยนะครับ นี่ตรงนี้นี่เห็นไหม ที่เห็นนี่ไม่ใช่ฝนนะครับเป็นปลานะครับ ผมลองดูตรงนี้หน่อย ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้าปลามันเยอะแบบนี้แสดงว่าไม่มี ไม่โดนยานะครับ แล้วก็ไม่โดนช็อตด้วยมนุษย์ไฟฟ้าก็ไม่ลง <laughs> อย่างนี้ครับธรรมชาติดีครับ อืม นี่ก็ต้องรอนู่นนะ บ่ายสามบ่ายสี่นู่นนะครับ อันนี้ก็บ่ายโมงกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปตักปลาเล่นดีกว่า เดี๋ยวไปดูที่นาครับ นาก็อยู่ตรงนู้นนะครับผม อันนั้นแกใส่ไว้ที่หางหางพอดีเลย น่าจะเยอะครับ ม้วนๆเนี่ยเนี่ยเหมือนเนี้ย
มีสองชุดนะ
แต่มีสามง่า
นี่ก็สาม
อะไรมีหลายง่า โอ้ยมีสี่ง่าเนี่ย
สี่ห้า เพิ่มมีแน่ไปกินเนี่ย
เอากันในใครแห้งอ่ะนะฮะ
เพิ่มมีแน่ไปกินเนี่ย
อืมอันนี้อะไรนำเนาะ ของเหลือเลย อ่าตู้ อันนี้สาวไอ้เตอร์เนี่ย อืม สิบโลเขามีอยู่เลยมา
เออถึงคนเจ๊
เสียม พี่กระเทงนะ
เทมิตีเท
อ๋อขนาดเทง
อาละไม่โกลีนะมาพี่ออม
หนักแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละ
สามารถเต็มสามารถปั้นนี้ได้นะ
เออ
ปลานี่ลำๆน่ะ
อืมปลาล้ำ โอ้ปลาล้ำ
แจไม่จองมาได้แน่อองคนละตัว
ป่านานๆเหลืองๆอ่ะถึงกับมาเปิดได้ได้นานลงอ่ะ
เอาคนอะไรกัน ตัวบ่อนน้ำมัน
ไอ้เงียบเต้ยกันนั่นเนี่ย
<laughs>
A few moments later.
ดู
ขึ้นมาหรือเปล่า
นี่ครับ เออผลงาน อืม เต็มซะ นี่เป็นแท็กนะครับไม่เอาครับ ใส่ไปเถอะ
อืม
อืม
อ๋อ
ลงเดี๋ยวลงก็เดี๋ยว อ่ะลุลุลุ ครับผมนี่ก็มาเอาแล้วครับ รอบแรก เหนื่อยมาก
ไม่
เจอตัวนี้ครับตัวที่สอง ตัวนี้นี่เยอะมากเลยครับ เห็นไหมครับขาวๆ นี่ปลานะครับ นี่ยังไม่ได้ยกให้ดูนะ แล้วเราให้นำ
เขาใส่โอ้น้ำเหนือปุ่นอ่ะตอนที่ก่อนจะเอาเนี่ย
ตอนนั้นเราจำเหลือลงนำ ปลาลงนะครับผม ขณะนี้สี่โมง อุปกรณ์บ้านบ้าน บ้านนอก ไปซื้อ
เอาใจ
จะไป มาจุดจุดจุด อ่าลาลาปะจูปะเจออือ อะไรกันอะไรเต็มซาเนี่ยมั้ง ฮะแต่ว่าอะไรทำกัน เวลาเพิ่นได้ ได้เยอะแม่ภูมิใจนะ
พุ่งกว่าเนี่ย
ของลงมา ลงมาลงมา
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
อยู่เตอขึ้น จุ
ประตู
ปะจุ
ประจู
ประตูของ มัน <laughs> เห็นไหมครับงูเมานะครับนี่ ไม่รู้ ปัจจู อืม
แต่นั่นมีหนำเหมือนไหนลุง
การสาวไหนหมอ
ไม่ต้องมา
<laughs> มีแถมฮะ เออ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  อืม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  สองตัว อืมนี่ครับ เซียนอ่ะ อืมอืมอืม อืม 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 ครับผมวันนี้ก็ถือว่าได้เยอะมากครับ นี่ ครึ่งตะกร้าครับ นี่ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับจริงๆยังไม่หมดนะครับผมแต่ว่าแบตผมจะหมดละแล้วก็ได้เวลาแล้วนะครับ <laughs> นี่ก็เดี๋ยวที่เหลือให้น้าจัดการต่อนะครับผมวันนี้ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ